สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และเปิดไพ่ส่วนตัวในรอบเดือนนี้วันนี้ถึง 15 กันยายนก็แอดไลน์ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ในยามเช้าแบบนี้ค่ะมาเช็คพลังงานให้กับทุกๆคนเหมือนเดิม ใบแรกก็เป็น Ace of Wands นั่นหมายถึงว่า passion เรียกได้ว่าความ พลังของ passion ความหลงไหลนะคะความกระตือรือร้นหรือว่าพลังแห่งไฟนะที่มันรู้สึกมันกระปรี้กระเปร่ามันกระชุ่มกระชวย มันมีบางสิ่งอย่างที่กระตุ้นคุณนะคะ ให้มาดูคลิปวิดีโอนี้ <laughs> เพื่อที่จะมีพลังงานดีๆในทุกๆวันนะคะ ฟังไว้เป็นภูมิต้านทานจิตใจแล้วก็แนวทางนะคะ มีความสุขสู้ไปจนถึงเป้าหมายของทุกๆคนนั่นเองค่ะ 1 นะคะ หมายเลข 1 หมายเลขแห่ง 11 11 ใช่ไหมคะ พลังงานแห่งจักรวาล คุณมาถูกทางแล้ว ถ้าคุณเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่คุณรอคอยกำลังเติบโต กำลังที่จะบางอย่างมันกำลังผลินะคะ ร่วงลงไป บางอย่างมันกำลังฟื้น มันกำลังเติบโตนั่นเอง หมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรามันมีทุกวัน โรยราด้วยอายุที่มากขึ้น หรือว่าบางสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว มันได้รับคำตอบมันผ่านไป มันกำลังมีเรื่องราวใหม่ๆ เกิดขึ้นกับคุณ เรื่องราวใหม่ๆที่จะต้องแก้ไขหรือว่ารอคอยอยากให้มันทำสำเร็จนะคะ ให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นไปนั่นเองค่ะ รู้สึกแบบนั้นในวันนี้นะคะ เรามาดูพลังงานของทุกๆคนกันค่ะ ใน ตอนนี้เวลานี้อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ พลังงานของทุกๆคนในวันนี้เป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคะ คุณกำลังได้รับอะไร ไพ่อยากจะบอกอะไร ใบแรก Page of Pentacles ค่ะ สิ่งที่รอ สิ่งที่อยากที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริง มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าอาจจะ ดูช้า ดูกำลังไขว่คว้านะคะ บางอย่างเข้ามาในชีวิต บางสิ่งที่คุณกำลังจับต้องได้ บางสิ่งที่กำลังเป็นโอกาส ที่คุณจะได้มีโอกาสใหม่ๆในชีวิต โอกาสที่จะสร้างความฝันให้กลายเป็นจริง คุณกำลังได้ เหมือนมองหาเสาะแสวงหาบางสิ่งบางอย่าง คุณกำลังที่จะได้รับโอกาสนั้น บางท่านกำลังรอ Three of Cups เกิดขึ้น Five of Cups นะคะ Three of Pentacles การมองหาสิ่งใหม่จุดเปลี่ยน เคลียร์ตัวเองค่ะ Three of Cups พลังงานหมายเลข โอ้โห 555 333 นะคะ มีบางสิ่งที่ อาจจะตอบไม่ได้ในวันนี้เวลานี้ เพราะว่าคุณอาจจะรู้กับบางสิ่งบางอย่างแล้วที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณรู้ในใจแล้ว แต่บางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องราวของอนาคตที่กำลังจะถูกในการตัดสินใจนะคะ เปลี่ยนแปลงการเริ่มต้น แล้วก็การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ การปรึกษาหารือ การพูดคุย การเจรจานะคะ อะไรที่รู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะทำยังไงดี อาจจะมีความรู้สึกเสียใจ รู้สึกนอยบางอย่าง หรือว่าผิดหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในบางเรื่องที่คุณอาจจะ ต้องการอยากที่จะได้ในสิ่งสิ่งนั้น แต่มันอาจจะผิดหวังไม่ได้ แต่การเจรจาการพูดคุย การปรึกษาหารือ ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อน หรือว่ากับครอบครัว การระบายอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อให้เราคลาย แล้วก็มั่นใจ ว่าสิ่งที่เรา กำลังรู้สึก หรือว่าคิดอย่างนั้น มันใช่อย่างแนวทางที่คุณต้องการหรือเปล่านะคะ ใจเย็นๆกับสิ่งที่คุณรอคอยหน่อย ค่อยๆวางแผน ค่อยๆเจรจาในการคิดที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้ รอบคอบรายละเอียด การมีแผนสำรอง Three of Cups คุณกำลังได้ทำในสิ่งที่คุณฝันและมันกำลังจะเกิดเรื่องราวของความสุขเกิดขึ้น ถ้าคุณมีจิตใจจดจ่อในอนาคตที่กำลังจะเข้ามา สิ่งที่กำลังอยากที่จะ ได้เข้ามาก็คืออาจจะเป็นเงินอาจจะเป็นงานสิ่งที่คุณโฟกัส แต่ในความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างก็รู้สึกเหี่ยวเฉาเหลือเกินจะทำยังไงดีนะคะ เอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหมค่ะ สิ่งที่ ต้องการจะ ให้รับรู้ก็คือ เรื่องของการ รายละเอียด ในชีวิตที่สำคัญมากๆ แน่นอนค่ะ เราอาจจะรู้สึกว่าคิดเอง วางแผนเอง ทำอะไรเอง แต่บางทีบางครั้งเราต้องมีคนที่เรารู้สึกว่าคุยได้ เคลียร์ได้ หรือว่าสิ่งนั้นที่คุณกำลังรอคอยก็คือการปรึกษาหารือการพูดคุย หรือว่าการทำงานเป็นทีม หรือว่าการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มัน work มากขึ้น อะไรที่มันไม่ work มันก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่า ดีไซน์ วางแผนออกแบบใหม่ นั่นเองค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการงาน หรือว่าในเรื่องของการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้น เหมือนกับปรับแผนใหม่ ปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ Three of Cups เกิดในเรื่องของการเฉลิมฉลองความสุขค่ะ เรื่องราวของ การได้รับข่าวดีความสุข เคลียร์ตัวเองให้มีความสุข วางแผนกับตัวเองเพื่อที่จะเอาตัวเอง ถ้ารู้สึกว่านอย เสียใจหรือว่าผิดหวังอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องวางแผน 1 2 3 4 นะคะ จะทำให้มันเป็นจริงได้ยังไง เราต้องก้าวข้ามผ่านความรู้สึก ผิดหวัง นอย เศร้า เสียใจ อะไรบางสิ่งบางอย่างไปให้ได้ เพื่อที่จะวางแผนอนาคตของคุณให้ดีกว่าเดิม ให้เกิดความสุข ในตัวเอง คุณกำลังดึงดูดความสุขมาไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก หรือว่าครอบครัว บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น plan อะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อคุณจะได้มี energy ดีๆ plan ใหญ่บางทีคุณอาจจะไปไม่ถึง อาจจะ plan เล็กๆ ในช่วง weekend ในช่วงเดือนหน้า ในช่วงปีหน้า สั้นๆ แล้วก็มียาวๆนะคะ สั้นแล้วก็ยาวในอนาคตต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลย เพราะนี่คือ พลังงานของคำว่า ครอบครัวนะกำลังเกิดขึ้น อาจจะเป็นครอบครัวที่คุณกำลังที่จะสร้างกำลังที่จะเป็นผู้นำหรือว่ากำลังที่จะเป็นผู้ตามที่ดีในบางเรื่อง และบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคุณอาจจะได้วางแผนหรือว่าได้เดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ ในช่วงเร็วๆนี้หรือว่าได้มีใครนะคะมานัดพบเจอพบปะคุณได้ไปออกงานได้ไปงานอีเวนต์หรือว่ากำลังที่จะได้สำเร็จลุล่วงในงานนั้นนั่นเองค่ะ ได้สิ่งที่มุ่งหวังทำให้คุณมีความสุขการเฉลิมฉลองเกิดขึ้น หรือว่าคุณอาจจะกำลังมีใครเข้ามานัดเดทคุณนะคะ ต้องการพูดคุยเคลียร์หรือว่าเจรจาในบางเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ อะไรที่เป็นปัญหาในช่วงนี้นะคะ ที่ผ่านมาเร็วๆนี้ก็อาจจะเลยไปหน่อยนะคะ สัก 2 เดือนนะคะ คุณถึงจะคลี่คลายกับบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าคุณกำลังที่จะฟื้นฟูวางแผนในเรื่องของอะไรบางเรื่อง ก็จะต้องแบบอาจจะเลย 3 เดือนไปด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณเข้าใจสมมติว่า มีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่ หรือว่าโอกาสงานบางสิ่งบางอย่างที่อยากที่จะทำงานใหม่จ็อบใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ มันอาจจะ2 เดือน 3 เดือนเลย 3 เดือนไปถึงจะได้งานใหม่ได้จ็อบใหม่หรือว่าฟื้นฟูเรื่องของการเงินหรือว่าการเดินทางอะไรใหม่ๆก็ได้เช่นกันนะคะ และสำคัญมากๆเลยในช่วงปลายปีคุณอาจจะได้พบเจอใครที่เป็นคนรักคู่รักของคุณเรียกได้ว่าก็อีกประมาณ 3 เดือนกว่าๆถูกไหมคะก็จะเกิดในเรื่องของ หน้าหนาวแล้วคุณอาจจะได้นัดเจอพบเดทพบปะกับใครบางคนนะคะที่รอคอยหรือว่าเป็นความรักครั้งใหม่ๆนั่นเองค่ะที่กำลังจะเข้ามานะคะ ความสุขความสนุกสนานกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไหนมาดูอีกซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น Queen of Swords ตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมาค่ะ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องของ เดิมๆเก่าๆนะคะ มีคนที่รู้สึก เสียใจนะคะ กับสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณตัดจบมาก็ได้เช่นกัน หรือว่าคุณอาจจะได้รับติดต่อได้รับข้อความติดต่อจากเขาคนนั้นนะคะ Queen of Swords Five of Wands นะคะ ระวังเรื่องของการตัดสินใจการคุยการเจรจานะคะ ในเรื่องของการใช้คำพูด การพิมพ์ การพูดอะไรตรงๆแบบนี้นะคะ อาจจะชะลอในเรื่องของคำพูดที่ การใช้ถ้อยคำบางสิ่งบางอย่างลงนะคะ เพราะว่าคนที่ ได้ยินหรือว่าได้รับฟังหรือว่าบางอย่างที่เป็นประชดประชันมันอาจจะทำให้ฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่กล้าเข้าใกล้คุณหรือว่าทำให้รู้สึกมันเกิดเป็นบางอย่างที่เป็นปมในใจซึ่งบางสิ่งมันก็ยากที่จะพูดออกมานะคะประมาณนั้น ระวังเรื่องของ การขัดแย้งนะคะการขัดแย้งความไม่เข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่าคุณกำลังขัดแย้งกับตัวเองหรือว่าคุณกำลัง สู้กับตัวเองมากๆเลยตอนนี้เพื่อที่จะได้ก้าวเข้าสู่เรื่องของการเงินนะที่มั่งคั่งร่ำรวยหรือว่าเรื่องของการงานนะคะการเติบโตหรือว่าคุณกำลังคิดงานอย่างหนักทำงานอย่างหนักมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ Ten of Pentacles เห็นไหมคะ เพราะว่าคุณคิดในเรื่องของการเงินหนักมากๆ คุณกำลังสู้ในเรื่องของการเงิน คุณกำลังโฟกัสเรื่องของการเงินแล้วก็การงานของคุณอยู่ แต่ในเรื่องราวของบางเรื่อง ที่เป็นความรู้สึกบางอย่าง เชื่อว่า sign intuition ของคุณกำลังบอกว่าบางสิ่งมันกำลังที่จะทำให้คุณได้ตัดสินใจอะไรแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนในตัวเอง เมื่อคุณรู้สึกว่าเลือกแล้วไม่ใช่ก็คือไม่ใช่จบก็คือจบ แต่ถ้าบางสิ่งมันกลับมาแล้วคุณยังวนเวียนกับความรู้สึกนั้น มันก็ อาจจะกลับไปลูปเดิม หรือมันอาจจะดีได้สักพักก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อใน intuition ของคุณ แล้วก็ค่อยตัดสินใจมีหลักการมีเหตุและผลในการใช้ชีวิต แล้วก็สิ่งที่คุณกำลังสู้กำลังไฟนี้นะคะ กำลังที่ทำให้คุณร่ำรวย คุณกำลังที่จะมีเงินนะคะ มีเงินก้อนเข้ามา คุณกำลังสร้างอนาคตแบบอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวย คุณกำลังมีบ้านนะคะ มีรถ มีสิ่งที่ต้องการ มีสิ่งใหม่ๆนะคะ ของชิ้นใหญ่ๆ ไอเทมใหม่ๆ หรือว่ากำลังที่จะได้ รับเงินหรือว่ารับทรัพย์อะไรบางอย่างมา อาจจะขายรถแล้วซื้อรถใหม่หรือว่าอะไรบางสิ่งแบบนี้ก็ได้เช่นกัน มันเหมือนกับว่าคุณกำลังสู้ในอนาคตที่ มั่งคั่ง มากขึ้น สู้ให้ได้เงินเข้ามาในกระเป๋าเยอะๆมากขึ้นนะ เมื่อคุณมีเงินในกระเป๋าเยอะๆ คุณก็รู้สึกว่าอุ่นใจสบายใจถูกไหมคะ นั่นคือสิ่งที่คุณวางแผนมองหาโอกาสนะคะ ใหม่ๆที่จับต้องได้ วางความรู้สึกที่เรากลัว เราเศร้า เรา จะทำได้ไหม เราผิดหวัง เรามีประสบการณ์ต่างๆนานามากมายวางไว้ก่อน วางไว้ก่อน เพราะว่าเราต้องคิดใหม่ วางแผนใหม่ สร้างใหม่ เพื่อสร้างอนาคตแห่งความสุขของคุณ สร้างความสุขในวันนี้เวลานี้ เพราะในระหว่างทางคุณกำลังคิดวางแผนอะไรอยู่ก็ตาม แต่มันอาจจะมีช่วงเวลาแห่งความสุขเข้ามาแทรกคุณนะคะ เช่นอาจจะเพื่อนอาจจะนัดไปเจอทำอะไรสังสรรค์กันแบบนี้ก็ระมัดระวังการใช้จับจ่ายใช้สอยเรื่องของการเงิน ด้วยนะคะ หรือว่าเที่ยวเยอะไปนะคะ ในช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็นี่คือ Ten of Pentacles สวยงามมากๆเลยนะ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต บางท่านมีเกณฑ์ได้ทำธุรกิจนะคะ สู้กับงานตัวเอง 1 2 3 4 ทำธุรกิจหลายอย่าง ต่อยอดในเรื่องของการเงินหลายอย่าง โอ้โห คุณก็จะยิ่งแบบเป็นเศรษฐีเลยทีเดียว คือรวย ร่ำรวย มั่งคั่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็อะไรก็ตามแต่ที่คุณฝันไว้ คุณไปให้สุดเลย ลุยให้สุดเลย และสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วมันภาคภูมิใจมากๆ ถึงแม้เวลานี้มันยังไม่เกิดขึ้น แต่เมื่อคุณประสบความสำเร็จมันจะดื่มด่ำกับความสุขความสบายใจ โฟลว์มากๆเลยนะคะ อยากเดินทางไปที่ไหนก็ได้ อยากทำอะไรก็ได้ มีเงินไปต่อยอดเก็บเล็กผสมน้อยเพื่อที่คุณจะได้ ตามความฝันของคุณ หรือว่าคุณกำลังทำระหว่างทางก็ได้ เพราะบางท่านอาจจะหางานเสริมอยู่ จ็อบเสริมนะคะ อย่าลืมว่าอนาคตมีการเปลี่ยนแปลง คุณรู้ไหมว่าปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ปีหน้าทุกอย่างมันจะเพิ่มพูนขึ้นในทิศทางไหน อะไรมันจะลงมา อะไรมันจะดับไป อะไรมันจะผุดขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่คุณกำลังมองหางานอดิเรกของคุณ คุณจะต้องมีจ็อบที่ 2 ได้แล้วนะคะ จ็อบที่ 2 จ็อบที่ 3 อะไรบางสิ่งที่จะต้องทำให้คุณรู้สึกว่าตระหนักถึงการโฟกัสในปัจจุบัน แล้วก็มีแผนสำรองในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณอาจจะลงทุนเพิ่มเติมกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะขัดแย้งกับตัวเอง โอ้ยจะทำได้ไหม จะเป็นไปได้หรือเปล่า มันต้องใช้เวลา เพราะว่า ความมั่งคั่งแบบนี้ Ten of Pentacles กับ Five of Wands คุณต้องสู้ คุณต้องลุย เห็นไหมคะว่ามีการสู้กับตัวเอง การเถียงกับตัวเอง การแข่งขันกับตัวเองของคุณ มันทำให้คุณได้ต่อยอดนะคะ ได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น ได้ต่อยอดในเรื่องของการงาน ได้แข่งกับเวลาของคุณ เพราะว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากๆ และกว่าที่คุณจะได้ เงินล้าน ได้บ้าน ได้รถ กว่าจะผ่อนหมด กว่าจะอะไร เดี๋ยวก็ค่าใช้จ่ายจุกจิกเข้ามา ทำให้รู้สึกว่าคิดเยอะคิดมากแบบนี้นะคะ ก็มันได้มาจากสิ่งที่เรา ค่อยๆสร้าง ค่อยๆเก็บหอมรอมริบ ค่อยๆลงทุน ค่อยๆนำเงินบางอย่างไปลงทุนต่อยอดเพื่อมี passive income ขึ้นมา เพื่อที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิต สร้างความร่ำรวยให้กับชีวิตนั่นเอง ทีนี้คุณจะต้องคิดวางแผนแล้วว่าคุณจะทำยังไง คุณจะทำยังไง คุณจะเป็นไปทางไหนนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลย Ten of Pentacles นะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกในเร็วๆนี้ บางท่านคุณมีเกณฑ์ได้ King of Swords ได้ตัดสินใจกับอะไรตัวเองบางอย่างอย่างชัดเจนนะคะข่มอารมณ์ความรู้สึกไว้ แล้วก็ตัดสินใจอย่างเหตุและผล บางทีบางครั้งคือมันต้องแบบ เราต้อง วางกับบางสิ่งที่ คือต้องเรียบเรียงความสำคัญในชีวิต บางทีเราอาจจะเก็บอะไรบางสิ่งไว้ในความรู้สึกนะคะ แล้วก็ทำสิ่งที่ต้องทำก่อนแบบนั้น แล้วก็ในเรื่องของอาจจะ ตัดสินใจในบางเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆ คือต้องใช้ไอเดีย ต้องใช้ความรู้ ต้องใช้ ทักษะในการพัฒนาหรือว่าการเติบโตอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ บางสิ่งที่เหมือนบางท่านคุณได้เจอใครที่เป็นความรักนะคะ อาจจะได้ออกเดทใหม่ๆกับใครบางคนที่ทำให้เป็นความรักความสัมพันธ์แบบ long term relationship เกิดขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ความสัมพันธ์ระยะยาวนะคะ แล้วก็คนคนนั้นบอกเลยค่ะว่าเป็นคนที่ละม้ายคล้ายกันกับคุณเลยนะคะ ดูมีความชัดเจนเหมือนกัน ดูมี energy ที่เหมือนกันมากๆ แต่ว่ามีความแตกต่าง มีชาวธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ต้องการติดต่อคุณโดดเด่นมากคือชาวธาตุลมนะคะ แล้วก็ธาตุดินธาตุน้ำ ต้องการติดต่อคุณ บางท่านมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่เป็นชาวธาตุลมค่ะ และคุณธาตุไฟหรือคุณธาตุดิน หรือเขาธาตุดินคุณธาตุไฟ ธาตุน้ำคู่กับน้ำนะคะ เรามาดูอีกค่ะว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว Ace of Pentacles ค่ะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ King of Cups The World สวยงามมากๆจริงๆค่ะ คุณกำลังมีโอกาสได้ตัดสินใจในการเริ่มต้นในเรื่องของการเงิน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการ offer ได้รับของขวัญ ได้รับสิ่งพิเศษนะคะ ได้รับโบนัสชิ้นใหญ่หรือว่างานการงานใหม่ๆ ตำแหน่งงานใหม่ แล้วก็ความฝันที่คุณรอกำลังที่จะกลายเป็นจริง คุณกำลังจับต้องได้ กับอะไรที่มันเป็นของคุณนะคะ อะไรที่เป็นของคุณมันจะเป็นของคุณ อะไรที่ไม่เป็นของคุณ คุณจะรู้สึกว่าผิดหวังแล้วคุณจะปล่อยมันไป จงปล่อยสิ่งสิ่งนั้นไป ไม่ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นก็ตาม เพราะว่า intuition ของคุณ King of Cups คุณกำลังได้ รู้สึกตัดสินใจบางสิ่งอย่างกับตัวเองชัดเจนจริงๆ แล้วก็ The World เกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่าคุณกำลังโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานแล้วก็การเงินการเติบโตในชีวิตของคุณ เพราะด้วยสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจต่อไปนี้ คืออนาคตของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณมีเกณฑ์ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆนะคะ มีเกณฑ์ได้เติบโตในสายงานใหม่ สิ่งใหม่ๆที่คุณต้องการ ความอิสระในชีวิตในเรื่องของการเงินอิสรภาพในไลฟ์สไตล์ของชีวิตของคุณนั่นเอง บางท่านมีเกณฑ์จับเงินที่มาจากการทำงานเสริม หรือว่า job เสริม หรือว่าทำงานอิสระเสรี งานออกแบบงานดีไซน์ หรือว่างานที่เป็นการท่องเที่ยว เป็นไกด์เป็น vlog นะคะบางอย่าง หรือว่า ทำในเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่องตัวเองอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าเปลี่ยน plan อะไรใหม่ๆบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น คุณมีโชคลาภโชคดีในเรื่องของการเดินทางไกล บางท่านกำลังได้พบรักกับใครที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่มาจากโลกออนไลน์ หรือว่าการเดินทาง หรือว่าการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานทำให้คุณได้รับสิ่งนั้น บางท่านมีเกณฑ์มากๆเลยในเร็วๆนี้นะคะ เรียกได้ว่าอาจจะปลายปีหรือว่าต้นปีได้พบเจอคู่แท้ของคุณ เป็นคู่แท้ที่เป็นคนที่อายุมากกว่าพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าอายุไล่เลี่ยกันนะคะ มีความเป็น energy ของสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์อบอุ่นจิตใจดีนะคะ แล้วก็มี sixth sense พลังงานบางอย่างในตัวเอง เขาพร้อมเข้ามาเป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเปลี่ยนชีวิตของคุณเลยทีเดียว บางท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อยๆนะคะ ในช่วงนี้อาจจะเดินทางไกลบ่อยๆ คือถึงเวลาที่คุณจะได้เดินทางแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะคะ น้ำเนิ้มเช่นกันนะคะ เช็คอากาศแล้วก็ ดู ในเรื่องของข้าวของของตัวเองให้ดีนะคะ ทำไมรู้สึกว่ามันเป็นพลังมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าคุณกำลังที่จะถูกเซอร์ไพรส์บางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้รับของขวัญ หรือว่าท่านที่เกิดในเดือนนี้ ก็ Happy Birthday ด้วยนะคะ คุณอาจจะได้รับของขวัญจากใครบางคนได้รับการ offer อยู่ๆก็ได้เงิน แล้วก็มีโชคลาภหนึ่งในท่านในนี้คุณมีโชคลาภเรื่องของความเสี่ยงด้วยนะคะ อาจจะเสี่ยงแล้วอยู่ๆก็ได้รับเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ แต่อย่าซื้อเยอะนะคะทุกคน ซื้อถ้าคนจะถูก ยังไงก็ถูกซื้อตัวอะไรก็ได้ เลขอะไรก็ได้เพราะว่าคุณมีโชคนะคะ แล้วก็ The World คือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องการเงินแล้วก็การงานของคุณอย่างชัดเจนและโดดเด่นมากๆ ถ้าวันนี้คุณรู้สึก plan แล้วก็วางแผนอะไรไว้แล้ว แล้วคนรักคู่รักของคุณจะมาพร้อมกับความโชคดีมากๆเลย บางท่านมีเกณฑ์ได้มั่นหมายนะคะ พบเจอคนที่เขาเป็นคู่ชีวิตคู่แท้ รอคอยที่จะวางแผนอนาคตมาเจอกัน หรือว่าได้ขยับสถานะความสัมพันธ์กัน และเป็นพลังงานที่สวยงามมากๆ ทีนี้ ไม่มีอะไรที่รู้สึกพิเศษมากๆแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นโอกาสในเรื่องของการจับสิ่งที่คุณฝันนะคะ คุณกำลังแบบเหมือนกับรอคอยจังหวะโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่อะแต่ว่าอยู่ๆมันก็อาจจะมาในช่วงจังหวะที่คุณรู้สึกว่า คงไม่ได้มั้งอะไรแบบนี้ค่ะแต่มันกำลังมา มันกำลังมาให้คุณได้จับต้องได้จริงๆ เป็นรูปธรรมไม่ใช่นามธรรม สิ่งที่ความฝันของคุณกำลังจะเกิดขึ้นจริง เช่นอาจจะรู้สึกว่าคงไม่ได้ตามเป้าแต่มันเกินเป้า อาจจะเจอเนื้อคู่ที่รู้สึกว่าสเปคแบบนี้ได้เกินสเปค ไม่คาดคิดที่มันจะเกิดขึ้น ได้เซอร์ไพรส์บางอย่างที่ไม่ทันได้ตั้งตัวเกิดขึ้น อาจจะไม่คาดคิดว่าจะได้วันนี้เดี๋ยวนี้แต่อยู่ก็ได้มา อยู่ๆก็เกิดอะไรขึ้นอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว มันรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มันว้าวมากๆเลยนะคะ และบางท่านมีเกณฑ์ได้เหมือนต่อยอดกับ สายการงานอาชีพของคุณ โดยการเดินทางต่างประเทศ หรือว่าได้ลงทุนในเรื่องของภาษาการเรียนรู้การลงทุนการต่อยอดในเรื่องของทักษะนะคะสำคัญมากๆเลย The World คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณฝันนะคะยิ่งคุณเพิ่มในเรื่องของภาษา บางอย่างคุณอาจจะชอบภาษาอังกฤษหรือว่าชอบภาษาเกาหลีแบบนี้คุณเอาไปเรียนเพิ่มเติมเพื่อที่คุณจะได้เหมือนกับเป็นอะไรที่มันทำเป็นสิ่งที่คุณมีไอเดียใหม่ๆก็ได้เช่นกัน เพราะว่ามันเกิดในเรื่องของไอเดียใหม่ๆแล้วก็ความสุขที่ออกมาจาก inner ของคุณนะคะมันจะทำให้คุณได้สร้างภาพพจน์ ในตัวเองภาคภูมิใจในตัวเองและทำให้คุณได้ก้าวเข้าสู่โลกแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้น มากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าบางสิ่งที่คุณมุ่งหวังความเสียใจบางอย่าง มันเป็น โอกาสของคุณที่คุณจะได้สร้างเงินสร้างวิถีชีวิตใหม่ๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเชื่อว่าบางท่านกำลังเจอวิกฤตบางสิ่งที่กำลังจะทำให้คุณได้เป็นโอกาสแล้วก็สร้างความร่ำรวยในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินแล้วก็การเติบโตนะคะและชีวิตคู่ของคุณก็จะได้คนที่เขา เป็น energy เหมือนกับคุณเลยสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันเป็นคู่หูหุ้นส่วนชีวิตนะคะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่ามีลูกมีหลานนั่นเลยนะคะอย่างนั้นเลยทีเดียว แต่บางท่าน คือคุณเป็นพลังงานที่ยังคงอยู่ ในที่นี้คือคุณได้คนที่เขามีความสำเร็จในชีวิตแล้วมีหน้ามีตามีเงินนะคะมีทรัพย์สินมีอสังหาร่ำรวยเข้ามาในความสัมพันธ์เลยทีเดียว สวยงามมากๆค่ะ อิ่มนะคะทุกคนอิ่มเอมใจไหมรู้สึกอิ่มเอมใจมากเลยเพราะว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆทีนี้แหละการวางแผนของคุณในตอนนี้เวลานี้มันเกิดขึ้นแล้วค่ะจงมีพลังกับตัวเองขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก Ace of Wands Page of Pentacles แล้วก็ Ace of Pentacles Ten of Pentacles The World King of Cups Intuition ของคุณจะนำพาความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับคุณ จริงๆนะคะนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ไม่มีอะไรที่ไม่เกิดขึ้นกับคุณ เรามาดูไพ่อยากจะยืนยัน confirm อะไรอีกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณต่อไปนี้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณต่อไปนี้ Three of Wands มีความหวังค่ะ คุณรอคอยอย่างใจจดใจจ่ออย่าท้อลุกขึ้นมา คุณไม่ได้สิ่งนั้นมาเล่นๆแน่นอนเพราะว่าคุณกำลังได้มาอย่างมีคุณค่า ของเม็ดงานเม็ดเงินมากๆเลยและวิถีชีวิตนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะพบ รักในระหว่างทางการเดินทางหรือว่าคนแดนไกลอาจจะเข้ามาให้โชคลาภหรือว่าเข้ามาเป็นคู่ชีวิตเป็นคู่แท้ของคุณเลยทีเดียวนะคะ Ace of Wands นะคะว้าวจริงๆสวยงามมากๆเลยค่ะ เตรียมรับข่าวดีกระทันหันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เตรียมรับสิ่งนั้นไว้เลยนี่คือบางสิ่งบางอย่างที่เป็นข่าวดีมากๆกำลังพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณการงานการเงินของคุณกำลังเติบโตหน้าที่การงานในการ หน้าที่การงานหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังทำมันกำลังพุ่งทะยานหรือว่าเติบโตมากขึ้นนะคะและอะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอะไรที่คุณยังไม่เจอคุณจะได้เจออะไรที่คุณเจอแล้ว คุณอาจจะ เจอมันอีกได้รับมันอีกโดยที่คุณรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมากๆเพราะว่าตอนนี้คุณใจจดใจจ่อมากๆเลยเพราะว่าคุณไม่ได้ทำคุณไม่ได้วางแผนคุณไม่ได้เดินชีวิตหรือว่าคุณไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเล่นๆคุณใช้ชีวิตแบบจริงจัง และคุณกำลังถูกเซอร์ไพรส์ แบบ Amazing มากๆเลยนะคะนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอยู่ๆคุณอาจจะพบเจอหรือว่าพบปะหรือว่าเดินทางหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่มันไม่คาดคิดคาดฝันบางอย่างกระทันหันเกิดขึ้น Shock ในเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ว้าวสวยงามจริงๆค่ะ ทีนี้เรามาดูไพ่สำหรับนี้กันนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นขอยืนยันจากไพ่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ในเร็วๆนี้ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นขอยืนยันสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอก Wealth ค่ะ เงินหนักๆเลยนะคะ เงินหนักๆจัดหนักๆเลยค่ะ wealth ความมั่งคั่งค่ะ มั่งคั่งมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็เงินกำลังหล่นมาหาคุณ เพราะตอนนี้คุณกำลังสร้างเงินสร้างงานสร้างวิถีชีวิตอยู่ และคนรักความรักคู่รักเหมือนกันนะคะ ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน ห้ามที่จะเราจะ support เขาฝ่ายเดียวหรือให้เขาฝ่ายเดียวนะคะ ไม่เอานะคะ ไม่มีแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นคุณจะได้พบเจอเนื้อคู่ที่ดี แล้วคุณจะตัดสินใจวางแผนในชีวิตของคุณ ถ้าคุณมีทัศนคติยังไง มีการใช้เงินยังไง การวางแผนชีวิตของคุณยังไง คุณมีเป้าหมายชีวิตคุณยังไง คุณจะดึงดูดคนที่เป็น energy แบบนั้นเข้ามาหาคุณ เพราะว่าพลังงานขึ้นเป็น King of Cups คนที่มีความ energy ของสุภาพบุรุษที่ดูดีมีเสน่ห์ สุภาพบุรุษมากนะคะ มีความเป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบ แล้วก็ไม่เอารัดเอาเปรียบกับคนรักคู่รักพร้อมที่จะดูแล support เป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะ คือ energy พลังงานดีมากๆ Love ความรักกำลังโบยบินมาหาคุณนะคะ ความรักกำลังนำโชคดีมาให้กับคุณ ความรักกำลังที่จะทำให้คุณรู้สึกพิเศษ Marriage ค่ะ Wedding รอคุณอยู่ งานแต่งงานรอคุณอยู่ คู่แท้คู่ชีวิตของคุณจะนำพาให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จมากที่สุดนะคะ เรียกได้ว่าคุณจะเจอใครที่เขามีความแตกต่าง แล้วก็วางแผนอนาคตมาเพื่อคุณ ไพ่ใบนี้ของ Romance Angel หล่นออกมา This could be the one you already met the romantic partner you seek แสดงความยินดีด้วย บางท่านคุณเจอแล้ว หุ้นส่วนชีวิตของคุณกำลังเรียนรู้กำลังอยู่ในหนทางที่เรียนรู้รู้จักกัน หรือว่าเป็นพลังงานของ Soul Connection นั่นหมายถึงการขัดแย้งบางสิ่งบางอย่างความไม่เข้าใจบางสิ่งบางอย่าง มันจะถูกขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ แต่ใครไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตของคุณอนุญาตให้คุณได้รู้สึกว่าเอาสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต และอนุญาตให้แต่สิ่งดีๆกัลยาณมิตรดีๆ พลังงานดีๆ ความรักดีๆ การเงินชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะเพราะนี่คือไพ่อยากจะบอก codependency อิสรภาพ ความโสดของคุณจะนำพาให้คุณได้พบเจอพบรักกับความรักความโรแมนติก เมื่อคุณโสดโสดอย่างเต็มที่เลยค่ะ โสดแบบให้นานที่สุดจนคุณหวงความโสดของคุณมากๆ เพราะนั่นแหละคุณจะรู้ว่าการที่คุณรักตัวเอง แล้วคุณหวงความโสดนั้นเป็นยังไง แล้วคุณจะได้คัดเลือกคนที่เข้ามาหาคุณว่าคนนั้นใช่หรือไม่ใช่ เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณโสดมานานแสนนานคุณต้องการใคร และใครคือคู่ชีวิตของคุณ คุณจะรู้ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนใส่ใจสุขภาพ สุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกายด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ